ตั้งแต่งาน ดับ ดับ ดี ซี นะครับ หรือว่าคนไทยอาจจะคุ้นชื่อ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี กันมากกว่าเนาะก็ Apple ออกฟีเจอร์ใหม่มาเพียบเลยนะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์หนึ่งที่ผมคิดว่าหลายคนอาจจะตั้งตารอ แล้วก็มีคำถามในใจใช้งานยังไง มีประสบการณ์น่าใช้ไหมนะครับ มันก็คือฟีเจอร์ iPhone Mirroring ครับ วันนี้พงได้ลองเล่นละ แต่ว่าเป็น beta อยู่นะ เพราะว่า macOS กับ iOS วันนี้ที่พงใช้งานเนี่ยเป็น Developer Beta ทู ครับพงก็ลองใช้และรู้สึกว่าเออมันใช้ได้ดีก็เลยเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะว่ามันใช้งานยังไงทำอะไรได้บ้างเหมือนกับการใช้ iPhone ตรงๆเลยไหมรวมถึงประสบการณ์ติดขัดอะไรยังไงบ้างนะครับก็ลองฟังพงเล่าให้ฟังสั้นๆละกันนะแต่ว่าก่อนอื่นเลยพอมันเป็น Beta ทูเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเวอร์ชันที่พงใช้อยู่กับเวอร์ชันจริงอาจจะมีความต่างกันบ้างนะครับถ้าต่างไม่เยอะพงก็จะปล่อยเลยครับแล้วก็ตอนนั้นให้เพื่อนๆลองเล่นกันเต็มที่แต่ถ้าเกิดมันออกมาละมันมีความต่างเยอะพงอาจจะทำคลิปอัปเดตออกมาว่ามันมีอะไรที่มันเจ๋งขึ้นแล้วก็ใช้แล้วมันดีขึ้นยังไงบ้างนะโอเคตอนนี้เรามาดูกันที่หน้าจอตัว Mac ของพงกันก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเราลง beta ทั้งคู่แล้วนะเป็นแบบเวอร์ชันใหม่นะครับ iPhone ก็ไม่ต้องสนใจมันเราสนใจที่ Mac มันจะขึ้น iPhone Mirroring นะครับ แล้วเราก็สามารถกดเปิดได้เลยนะเนี่ยตอนนี้ใช้ไม่ได้เพราะว่า Mac พงไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตนะครับเงื่อนไขที่มันจะใช้ iPhone Mirroring ได้ก็คือต้องอยู่ใน network เดียวกันซึ่งตรงนี้เดี๋ยวพงอ่ะ connect อินเทอร์เน็ตแล้วก็ให้มัน connect ไปก่อนพงจะเล่าคร่าวๆก่อนครั้งแรกที่เราจะ Mirror เนี่ยพอเรากดเปิด iPhone Mirroring นะเราต้องมาที่ iPhone ครับกรอก passcode ปลดล็อกหน้าจอนะครับหลังจากนั้นมากรอก password ของ Mac ที่ตัวเครื่อง Mac เนี่ยแหละครับ ก็เพื่อเป็นการยืนยันว่าเราต้องการจะใช้ฟีเจอร์นี้กับทั้งสองเครื่องนี้จริงๆครับ แล้วก็ลองดูกันว่าเป็นยังไงนะสมมุติว่าเมื่อกี้พงทำอย่างที่พงเล่าเรียบร้อยนะครับอ่ะเนี่ยเราก็จะต้องมาปลดล็อกนี่พอเราปลดล็อกปุ๊บมันจะมีสีขาววิ่งขึ้นพอเต็มก็เรียบร้อยครับ mirror มาเรียบร้อยนะครับแต่ว่านี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือถ้าเกิดเราดูที่ iPhone พงหน้าจอมันปิดอยู่เนาะถ้าเกิดว่าพงเปิดหน้าจอปุ๊บ ปลดล็อกปุ๊บที่ตัว Mac เนี่ย iPhone ที่ mirror ไว้มันก็จะหลุดออกทันทีเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากใช้ปิด iPhone แล้วก็ try again เนาะแล้วก็ต้อง unlock ใหม่ด้วยนะครับโอเครอแป๊บหนึ่งมาเรียบร้อยนะครับโอเคตรงนี้เวลาใช้ใช้ง่ายๆครับใช้สองนิ้วเลื่อน trackpad เป็นการเปลี่ยนหน้าตัวแอปของเราเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า widget เราเป็นแบบ multi อะเปลี่ยนตัว widget ได้นะครับเราเอาสองนิ้วเลื่อน trackpad ขึ้นลงเนาะมันก็จะเปลี่ยนตัว widget เราไปมาตามที่เราเซตไว้นั่นแหละครับเห็นไหมใช้ง่ายๆเนาะทีนี้ถ้าเกิดเราเปิดแอปล่ะแอปเด้งขึ้นมาแล้วถ้าอยากจะปิดแอปล่ะครับหมายความว่าเก็บแอปลงไปเข้าหน้า home อะทำได้สองวิธีครับวิธีแรก มาคลิกตรงด้านล่างที่เป็นขีดๆเนาะแล้วก็วิธีที่สองครับเราสามารถเอา cursor เลื่อนขึ้นไปเนาะแล้วก็จะมีปุ่มสองปุ่มเนาะเอาปุ่มซ้ายก่อนปุ่มซ้ายจะกดแล้วกลับมาที่ home นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นปุ่มขวาเนี่ยอันนี้จะใช้ Q App เนาะอ่าเพื่อนๆน่าจะนึกออกนะครับอ่านี่กดขวาปุ๊บเนาะแล้วก็ drag อันเนี้ยขึ้นไปเลยมันอาจจะมีไม่ลื่นนิดหน่อยนะครับอ่ะอันนี้ปึ๊ดอ่ะ Q สอง App อ่าแล้วมันก็จะเรียบร้อยนะครับ อันนี้ใช้ง่ายๆละเนาะแล้วก็แน่นอนครับเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะแบบทำไมพงใจกล้าจังเลยที่จะแบบใช้ Developer Beta เพราะว่า KBank ใช้ไม่ได้ ยู โอ บี ใช้ไม่ได้ แน่นอนครับ คลิปนี้เรามีสปอนเซอร์ แต่ว่าเป็นสปอนเซอร์แบบไม่เป็นทางการก็คือ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra เครื่องนี้ครับพงก็เอาแอปพวกนั้นมาลงบนเครื่องนี้ แล้วเวลาต้องการใช้โอนเงินจากสองธนาคารนั้น พงก็แน่นอนครับต้องถอดซิมจาก iPhone มาใส่เครื่องนี้มันถึงจะใช้งานได้นะครับ ก็ขอบคุณ Samsung มาณที่นี้ด้วยที่ทำให้พงมีคอนเทนต์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรากลับมาที่แน่นอนคอนเทนต์ของเราครับ มีอะไรที่เพื่อนๆต้องรู้อีกไหมก็คือถ้าเกิดใครตามตัวเพจของพงเนี่ยเพจ SUPERTOMMO ที่ Facebook เนี่ยพงได้บอกเอาไว้ครับว่ามันไม่สามารถที่จะใช้ AirDrop ได้ จริงๆใช้ได้ครับ เราต้องไป setting นิดนึงครับ การ setting เนี่ยเราเข้ามาที่ iPhone Mirroring นะครับแล้วก็เข้ามาที่ Service เนาะแล้วก็ Service Setting ครับ ตรงนี้มันจะเป็นการ setting Service ทุกอย่างของฟีเจอร์นี้เลยนะ เราลองเข้ามาที่ File and Folder เนาะ เราเลื่อนๆลงมาเนี่ยจะมีนี่ครับ นี่ send file to Bluetooth device อันเนี้ย เราสามารถมาติ๊ก enable แล้วก็ใช้ตัว AirDrop ได้นะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่า AirDrop ตรงนี้ใช้ได้แค่ส่งตัว iPhone ที่เป็น Mirror เนี่ยไปที่เครื่องอื่นนะ เครื่องอื่นเวลา AirDrop มาที่ iPhone ของเราเนี่ย Mirror ตัวนี้ยังทำงานไม่ได้ ต้องมารับที่ iPhone เครื่องปกตินะครับ อันนี้เล่าให้ฟังคร่าวๆนะ ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายละ แล้วก็เมื่อกี้พงลองเล่นแล้วเนาะ ถ้าเกิดว่าพงอยากจะลากไฟล์จากตัว Desktop เข้าไปที่แอป File ทำได้ไหมอ่ะ เราลองมาดูกันนะ พงอยากจะเปิดแอป File ใช่ไหมอ่ะ พงลองเลื่อน cursor มาพิมพ์ Search นะครับ F I L E เนาะ แล้วก็เปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ อ่ะ พงลองเข้ามาที่ on my iPhone เนาะ โอเค พงเข้ามาที่ browse นะครับอืมพงอาจจะลองหาสักหนึ่งไฟล์เนาะ ลากออกมา ลากไม่ออกนะครับ ลากไฟล์เข้าไป ลากไม่เข้านะครับ แปลว่าทำแบบนี้ทำไม่ได้นะ โอเค เราให้ดูกันคร่าวๆแค่นี้ครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมีประสบการณ์อีกเล็กน้อยที่ผมอยากจะเล่าครับ อย่างแรก Face ไอ ดี มันใช้ไม่ได้เนาะ เพราะว่า Mac เราไม่มี Face ไอ ดี มีแต่กล้องเว็บแคมนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเปิดแอปที่มันเป็น Touch ไอ ดี หรือว่าเป็น Face ไอ ดี เนี่ย มันก็จะบอกเราครับว่าอ่ะต้องไปใช้ iPhone นะ ต้องไปปลดล็อกที่ iPhone และทีนี้ถ้าเราปลดล็อก iPhone เนี่ย ตัว Mirror ก็จะหายไปนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะใช้จริงๆเนี่ย เราต้องกดโอเคออกมา แล้วก็กรอก password ที่ตัวแอปนี้ปกติ แต่ผมคิดว่า มันก็คงจะลำบากอะใช้บน iPhone เถอะนะ อันนี้เป็นหนึ่งอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็ประสบการณ์ที่สำคัญที่สุดที่ผมกำลังจะเล่าก็คือเรื่องของ Noti เนาะ การแจ้งเตือนต่างๆ ถ้าเกิดว่าเราเคยเชื่อมต่อแล้วนะครับ ไม่ว่าเราจะ Mirror อยู่หรือเราจะไม่ได้ Mirror นะ อย่างเช่น Sleep Mac ไว้ แล้วเราก็มี Noti เข้ามาที่ iPhone แน่นอนพอเราเปิด Mac มา มันจะมี Noti ของ iPhone ค้างอยู่เพียบเลยครับ ถ้าเกิดว่าใครต้องการสามารถใช้ได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่า Noti มันซ้ำกับแอปใน Mac มันก็จะมีทั้งคู่เนาะ แต่ว่าพงเนี่ยค่อนข้างรำคาญ Noti ครับ มันแบบค่อนข้างตัดสมาธิแล้วก็ตัดเวลางานพงใช่ไหมเพราะฉะนั้นพงไปปิดทิ้งเลย ปิดได้ไหมปิดได้ครับ เราเข้าไปที่ setting ของ Mac นะครับ ย้ำว่า setting ของ Mac นะ แล้วก็ เลื่อนๆลงมาที่ Noti นะครับ มันจะมีนี่เนาะ allow notification from iPhone นะครับ คลิกเลยแล้วก็เลือกเลยเปิดหรือปิดนะครับ หรือจะเลือกเปิดปิดเป็นรายแอปด้วยก็ได้ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ แล้วแต่สะดวกเลย ตรงนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ผมคิดว่ามันสำคัญมากๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้พงเจออีกหนึ่งอย่างที่รู้สึกแปลกๆนิดหน่อยนะครับ อ่าพงลองเปิดแอปที่พงอยากจะต้องการพิมพ์อะไรสักอย่างลงไปดีกว่าอ่ะพงเปิด Damus แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นอ่า Nostr อ่ะเพื่อนๆอาจจะไม่รู้จักมันเป็นแบบคล้ายๆโซเชียลมีเดียแบบหนึ่งนะ แต่ว่ามันแบบไม่เหมือนอันที่เพื่อนๆเคยเล่น ถ้าอยากรู้จักผมมีทำคลิปแยกเอาไว้ครับ ก็ลองไปเปิดดูกันได้ ประเด็นมันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้คีย์บอร์ดบลูทูธหรือเปล่านะครับอ่าอันนี้พงใช้ตัว Keychron เค สิบเอ็ด Pro จริงๆแล้วมันเป็นทุกตัวนะ เท่าที่พงลองอยู่เนี่ย พงลองมีกี่ตัวพงลองหมดเลย มันใช้ไม่ได้สักตัวนะครับ อ่ะยืนยันต่อ Keychron เค สิบเอ็ด Pro อยู่นะครับ อ่ะพงลองพิมพ์ ไม่มีอะไรขึ้นมาเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดพงกด Search ของ Mac เนี่ย แล้วพงพิมพ์เนี่ย มันมานะ เห็นไหมมันมา แปลว่าคีย์บอร์ดที่เป็นบลูทูธตอนนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเอาคีย์บอร์ดบลูทูธเนี่ยเสียบเป็นสายนะครับ ใช้ได้ อันนี้แปลกใจนิดหน่อยนะ ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่า Magic Keyboard ที่เป็นบลูทูธของ Apple อ่ะใช้กับ Mirror ตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ถ้าใครมีเนี่ยก็ลอง test ดูนะ แต่ว่าพงเนี่ยไม่มี Magic Keyboard แล้วไง ใช้คีย์บอร์ดที่เป็น Mechanical จนชินละ ก็เลยรู้สึกว่ามันพิมพ์สนุกกว่าเลยเลือกใช้ Magic Keyboard ของ Apple ไปแล้วครับ แต่ว่าคีย์บอร์ดของ Mac เนี่ยก็ยังใช้ได้นะ เพราะว่ามันมันก็เป็นสายอะเนาะ มันไม่ใช่บลูทูธใช่ไหมครับ อ่ะ อันนี้พงเล่าให้ฟังคร่าวๆเนาะ แล้วก็คงไม่ได้มีอะไรแล้วล่ะ พงลองเล่นมาแค่นี้นะครับ แต่คิดว่าหลายคนน่าจะเห็นภาพแล้วล่ะว่ามันใช้งานได้ดีไหมใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ถ้าถามตัวพงเองชอบไหมชอบครับ มีประโยชน์ไหมมีประโยชน์ครับ เวลาที่ iPhone เราชาร์จอยู่หรือว่าเวลาที่ iPhone เราอยู่ไกลๆเครื่องแล้วเราอยากใช้เนี่ยกด Mirror ขึ้นมาแล้วใช้ได้เลยนะ แต่ว่าต้องอยู่ในวงแลนเดียวกันอย่างที่บอกครับ แล้วก็แน่นอนครับ iPhone ของเรา นอกจากจะปิดจอแล้ว แต่ถ้าเกิดเราทำเป็นให้มันชาร์จอยู่ มันก็จะขึ้นเป็นเวลาที่เป็น always on display ที่หลายๆคนชอบครับ แต่ว่าตัวผมเองไม่ได้เปิด always on display มันก็เลยไม่ได้เป็น always on display ครับ โอเค เราเล่าสั้นๆกันแค่นี้ในคลิปนี้แล้วกันครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะ ก็แน่นอนครับอ่า Bitcoiner ถ้าอยาก donate พงซาโตชิขึ้นนะตัวนี้ คิว อาร์ code ให้ละ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้อยากจะ donate ไม่ได้ต้องการ donate พงไม่ได้ว่าอะไรเลยครับสำหรับคนที่อยาก donate จริงๆ ก็ขอบคุณมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนทั่วไปนะ สามารถเป็นกำลังใจพงง่ายๆครับ กด subscribe หรือกดไลค์หรือคอมเมนต์พูดคุยกับพงด้านล่างได้เลยครับ ยังไงคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ เราสั้นๆ ยังไงไว้เจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ